อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับนะคะนักเรียนเข้าสู่รายวิชา สังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ กับคุณครูรออีซะห์ สำยา วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องนะคะ ลักษณะทางกายภาพกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินั่นเอง จุดประสงค์การเรียนรู้ในคาบนี้นะคะ นักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะทางกายภาพกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติได้นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะ ความสัมพันธ์ของลักษณะทางกายภาพกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ จะเห็นได้ว่าในขณะที่ประเทศของเรานะคะ มีความเจริญอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ที่นำมาช่วยพัฒนาในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาพื้นที่และสภาพแวดล้อมให้มนุษย์มีที่อยู่อาศัยที่ทันสมัยนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวก แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่มนุษย์นะคะไม่สามารถจะหลีกหนีได้ นั่นก็คือภัยธรรมชาตินั่นเองนะคะ ซึ่งภัยธรรมชาติก็จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินนะคะ ตลอดจนเกิดผลกระทบต่อสภาพจิตใจของผู้คนที่สูญเสียไปด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าลักษณะภัยธรรมชาติของประเทศไทยนะคะ ก็จะมีอยู่หลายลักษณะนะคะ อย่างเช่น อุทกภัย ภัยแล้งนะคะ วาตภัยนะคะ ไฟป่า แผ่นดินไหว หรือว่าสึนามิเป็นต้นนะคะ เรามาดูนะคะ ภัยธรรมชาติแรกที่เราจะได้เรียนรู้ในคาบนี้นะคะ ก็คืออุทกภัยนั่นเองนะคะ คำว่าอุทกภัยนะคะ เป็นภัยที่เกิดจากสภาวะน้ำท่วมนะคะ หรือน้ำหลากอย่างฉับพลัน สาเหตุหลักนะคะ เกิดมาจากฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน หรือเกิดจากเขื่อนพังนั่นเองนะคะ อุทกภัยส่วนใหญ่มักจะเกิดในพื้นที่ที่เป็นที่ราบลุ่ม ที่ราบน้ำท่วมถึง และที่ราบเชิงเขานะคะ โดยเกิดน้ำป่าไหลหลากนะคะ อันเนื่องมาจากมีฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลายาวนานนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยของเราก็มักจะประสบกับปัญหาอุทกภัยนะคะ หรือภาวะน้ำท่วมนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ จังหวัดสงขลานะคะ ก็เคยนะคะเกิดปัญหาอุทกภัยนะคะ เมื่อพ.ศ. 2553 ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูภัยแล้งกันบ้างนะคะ ภัยแล้งนะคะเกิดจากการขาดแคลนน้ำนะคะ จนก่อให้เกิดความแห้งแล้งและส่งผลกระทบต่อพืช สัตว์และมนุษย์ในท้องถิ่นนั่นเองนะคะ ภัยแล้งมักจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุทางธรรมชาตินะคะ ได้แก่การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของโลกนั่นเองนะคะ เพราะอุณหภูมิของอากาศสูงขึ้นหรือฤดูกาลแปรปรวนนั่นเองนะคะ ส่งผลทำให้พื้นที่ที่เคยมีปริมาณน้ำฝนเป็นปกติ เปลี่ยนไปเป็นขาดแคลนน้ำฝนนั่นเองนะคะ ประเทศไทยที่มักจะประสบปัญหาภัยแล้งนะคะ ก็จะมีอยู่หลายจังหวัดนะคะ อย่างเช่นจังหวัด ชัยภูมินะคะ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด สิงห์บุรี เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูวาตภัยกันบ้างนะคะ วาตภัยนะคะเป็นภัยที่เกิดจากลมพัดอย่างรุนแรงนะคะ จนทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์นะคะ เสียหายต่ออาคารบ้านเรือนนะคะ ตลอดจนสิ่งก่อสร้างต่างๆนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภัยที่เกิดจากวาตภัยนั่นเองนะคะทำให้อาคารบ้านเรือนนะคะ เสียหายนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูไฟป่าหรืออัคคีภัยกันบ้างนะคะ ไฟป่านะคะเกิดนะคะเนื่องจากสภาพพื้นที่ป่าไม้มีความแห้ง อาจเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ และเกิดขึ้นจากการที่มนุษย์เผาป่านั่นเองนะคะ การเกิดไฟป่าทำให้เกิดความสูญเสียทั้งพืชและสัตว์ที่มีชีวิต ทำให้โครงสร้างของดินเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ผลจากการเผาป่าทำให้ควันไฟ ฝุ่นและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีปริมาณสูงขึ้นนะคะทำให้เกิดภาวะมลพิษในอากาศ บริเวณพื้นที่ป่าและแหล่งชุมชนเกิดฝุ่นละอองและควันนะคะ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ฟ้าหลัวหรือหมอกแดดนะคะ เช่นพื้นที่จังหวัดของเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะคะ ต้องประสบกับสถานการณ์นี้นะคะ โดยต้องใช้ผ้าปิดจมูกเมื่อออกจากที่อยู่อาศัยนั่นเอง ต่อไปนะคะเรามาดูภัยธรรมชาติที่เกี่ยวกับแผ่นดินถล่มกันบ้างนะคะ แผ่นดินถล่มนะคะเกิดขึ้นในลักษณะภูมิลักษณ์ที่เป็นภูเขา เนินเขาที่มีความลาดชันมากนะคะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดแผ่นดินถล่มนะคะ เกิดจากการใช้พื้นที่ตรงบริเวณเชิงเขาเพื่อการเกษตรกรรมนะคะ โดยมีการขุด ไถพรวนนะคะ ตัดไม้ทำลายป่าแล้วทำการเพาะปลูกหรือสร้างที่อยู่อาศัย เมื่อพื้นที่มีฝนตกหนักและต่อเนื่องกันมากกว่า 24 ชั่วโมง น้ำฝนก็จะไหลซึมลงดินนะคะ ทำให้ดินอุ้มน้ำไว้นั้นอิ่มตัวเกินที่จะรับน้ำได้ จึงพังทลาย ไหลลงตามลาดเขาและแรงดึงดูดของโลก ทำให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินนั่นเองนะคะ ประเทศไทยที่มีพื้นที่เสี่ยงต่อแผ่นดินถล่มนะคะ อย่างเช่นจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ อุทัยธานี นครสวรรค์ กำแพงเพชร ตาก กาญจนบุรี เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแผ่นดินไหวกันบ้างนะคะ แผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ ที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก เนื่องจากอิทธิพลของหินหนืดใต้ชั้นเปลือกโลกนะคะ ทำให้บริเวณรอยเลื่อนต่างๆของเปลือกโลกเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ การเกิดแผ่นดินไหวส่วนใหญ่ในประเทศไทยจะไม่มีความรุนแรง และมักจะเกิดมาจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวจากภายนอกประเทศนะคะ อย่างเช่นทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียนะคะ ตอนเหนือของประเทศลาวนะคะ ทางตอนใต้ของประเทศจีน และทางตอนบนของประเทศพม่าเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูภัยธรรมชาติที่เกี่ยวกับสึนามิกันบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยของเรานะคะ ก็เคยเกิดเหตุการณ์สึนามินะคะ สึนามิเป็นคลื่นทะเลขนาดใหญ่ที่เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วจนมีพลังมาก ซึ่งเกิดจากมวลน้ำในทะเลและมหาสมุทรได้รับแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงนะคะ จนทำให้กลายเป็นคลื่นกระจายตัวออกไปจากศูนย์กลางของการสั่นสะเทือนนั้น โดยส่วนใหญ่นะคะจะเกิดขึ้นเมื่อมีแผ่นดินไหวรุนแรงใต้ท้องทะเลนั่นเอง ประเทศไทยได้รับภัยธรรมชาติสึนามิเป็นครั้งแรกนะคะ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2547 นะคะ ประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่นะคะ ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ ทำให้สูญเสียชีวิตมากกว่า 5,000 คนนะคะ ซึ่งนับว่าเป็นการสูญเสียจำนวนมากนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ในเรื่องของ ลักษณะทางกายภาพกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ มีภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะ อยู่หลายลักษณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยนะคะ ภัยแล้งนะคะ แผ่นดินถล่ม แผ่นดินไหว และสึนามิเป็นต้นนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมานะคะ ก็ได้เกิดเหตุการณ์นะคะ อุทกภัยนะคะ กับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ นั่นก็คือประเทศมาเลเซียนั่นเองนะคะ สำหรับคาบนี้คุณครูก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้า อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์